พี่อยากเป็นวงแหวนวิญญาณของเจ้านะผู้ที่จะเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ทวีปต้าหลัวจะจริงอะพี่จะเริ่มแล้วนะไม่ต้องกลัวนะไม่เจ็บหรอกเจ้าพูดถึงเรื่องอะไรนะอัจฉริยะกับวงแหวนหรือจริงๆแล้วพี่นับถือเจ้านะนะนับถือข้าหรอ การได้มาพบกับเจ้าเนี่ยถือเป็นโชคดีที่สุดของพี่จริงๆแต่เดี๋ยวอย่ากินข้านะ รับไปเลยฟิง อ๋อนี่มัน พี่มาแล้วนะในที่สุดก็พบคนที่มีคุณสมบัติทางจิตใจสักที เออแต่ว่าเขายังอ่อนแอนะ ก็เถอะพี่รอไม่ไหวอีกแล้วภาระใหญ่หลวงจริงๆ เลิกคิดในเวลาแบบนี้ข้าจะทำให้มันในสไตล์ของข้าเองพี่ต้องพยายามให้มากเพื่อเปลี่ยนเขาให้กลายเป็น spirit master ที่สุดยอดแบบพี่ให้ได้ <laughs> ว้า ไอ้ปิงนั่นมันอะไรนะแข็งแกร่งมีคนแข็งแกร่งคนอื่นอยู่ที่นี่ ถูกพี่ล่อมาหรอทำไมพี่ถึงน่ารักได้ขนาดนี้เนี่ย ผาห้าแต่พี่ไม่สนหรอกนะเอ๊ะใครมันบังอาจหาญกล้ามาสู้กับข้าเนี่ยมนุษย์งั้นหรือ ข้าจะแสดงพลังของอสูรล้านปีที่ฝึกฝนมานานให้ดูเองย่าฮึบย่าตุ้มตุ้มโอ้ย ไอ้บ้านั่นแข็งแกร่งชะมัด ฟู สุริยะคราสที่กลืนกินดวงดาวในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนข้าอีกแล้วใครจะไปคิดกันว่าจะมีเพื่อนอายุเท่ากันหลงเหลืออยู่อีกนะ พลังมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่ควบคุมไว้ไม่อยู่แล้วอุตส่าห์เจอคนที่มีคุณสมบัติทางจิตใจแล้วเชียวยังจะมีคนมาขโมยไปอีก ถ้างั้นก็อยู่ร่วมกันไปเลยอย่ามาเสียใจภายหลังละกันเจ้าหนูนั่นเลือดไหลไม่หยุดเลยขืนข้าต่อล้อต่อเถียงกับไอ้นี่ต่อไปมีหวังอาการเขาสาหัสแน่ ตอนนี้ข้าเป็นอิสระแล้วไอ้บ้านั่นมายุ่งกับข้าไม่ได้แล้ว <laughs> ฟิงฟิงฟิงอวีห้าวจะเป็นอะไรไหมอวีห้าวอวีห้าวเรามาช้าไปเหมือนเขาจะถูกทำร้ายนะ วันนี้เจ้าสูนั่นมันเคลื่อนไหวหนักมากนี่ขนาดรอบนอกของป่าชิงหลวนนะเนี่ยอวีห้าวฟื้นสิต้องทำ ซี พี อาร์ หรือเปล่าเนี่ยนี่มันบาบูนป่าสุนัขสิบปีนี่นะดูเหมือนจะตายแล้ว มีดนี่คือสปิริตเครื่องมือที่หวีห้าวใช้ฆ่ามันหรือ พละกำลังและความเร็วของบาบูนอะค่อนข้างสูงเขาเยี่ยมมากที่สามารถจัดการมันได้ดูเหมือนที่เราสันนิษฐานไว้จะผิดนะเขาน่าจะถึงระดับ spirit master แล้ว มัวแต่ไปล้างหน้าล้างมือมาแท้ๆเลยถ้าหวีห้าวเป็นอะไรไปข้าไม่มีวันให้อภัยตัวเองแน่ๆ <laughs> เจ้างี่เง่าไปแล้วนะนี่ไม่ใช่ความผิดเจ้าหรอกนะไม่ว่าเขาจะเก่งหรือไม่ข้าจะเอาเขาเข้านิกายถังให้ได้แต่ความอ่อนโยนของเจ้านี่แหละที่มันงดงามที่สุด ไม่ต้องห่วงอวีห้าวแค่หมดสติไปนะ ฮะทำไมไม่รีบบอกข้าให้มาเร็วกว่านี้ล่ะนะให้ข้ากังวลตั้งนาน ใครจะไปรู้เจ้าจะไม่รู้เรื่องแค่นี้ล่ะ บางอาจแซวหัวหน้าตระกูลหรอเจ้าต้องโดนลงโทษไปผายปอดบาบูนซะ เราควรดูแลเขาให้ดีและรอจนกว่าเขาจะฟื้นนะ ฟุฟิงฟิง ฝันไปหรอหรือข้าตายแล้ว เจ้าโง่นี่ไม่ใช่ฝันที่นี่คือทะเลแห่งสติหรือก็คือทะเลในจิตใจเจ้านั่นเอง พี่ดูความทรงจำเจ้าหมดแล้วดังนั้น พี่คือคนที่เข้าใจเจ้ามากที่สุดในโลก เอ๋เสี่ยวหัวอวีห้าว เจ้าคือหนอนฝ้ายน่ารักน่ารักตัวนั้นหรอ หนอนฝ้ายน่ารักน่ารักบ้านป้าแกสิ พี่คือหนอนเหมันเพ้อฝันเชียวนะ อสูรสปิริตพลังจิตล้านปีที่หายากมากในโลกนี้เลยละ คนอื่นน่ะต้องมาตายเพราะความงามของข้ามานักต่อนักแล้ว แต่เจ้ากลับไม่สะทกสะท้านเลยว้า นั่นหนอนเหมันเพ้อฝันแล้วทำไมเจ้าไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นเรียกข้าว่าพี่เพ้อฝันก็พอแล้ว คนอื่นที่อยากพบข้าก็หมดโอกาสไปแล้ว ตอนนี้ข้าต้องผนึกพลังไว้ในร่างกายของเจ้าทึ่มอย่างเจ้า เจ็บใจชะมัดข้าขอโทษนะ เออ แล้วเจ้าไม่อยากรู้เลยหรือไง ว่าข้าเข้ามาในตัวเจ้าทำไมนะฮะโง่จริงๆเจ้าทึมเจ้าทึม ก็เจ้าบอกว่าไม่ให้ถามไอ้นี่นะ โอ้สวรรค์การเล่าเรื่องในอดีต อาจทำให้เทวาเศร้าแม้แต่ปีศาจยังสงสาร นี่เจ้าพูดกับตัวเองจริงๆหรอนั่น เราหนอนเหมันน่ะ เกิดขึ้นในตอนเหนือของทวีปเป็นอสูรที่มีคุณสมบัติพลังจิตและน้ำแข็ง แต่เราค่อนข้างไร้พละกำลัง จึงถูกอสูรอื่นมากมายล่าส่วนมากก็เป็นพวกต่ำกว่าหมื่นปี ตอนอายุสิบสามขณะที่พยายามซ่อนตัวจากผู้ล่า พี่ก็ตกลงไปในช่องน้ำแข็ง คิดว่าชีวิตต้องจบแค่นี้ซะแล้ว แต่ใครจะไปคิดว่าในนั้นจะมีแก่นแท้ของน้ำแข็งหมื่นปีอยู่ หลังจากนั้นพี่ก็จมดิ่งลงไปช้าๆ และก็หลับไหลไปกว่าหมื่นปี หลังจากที่พี่ตื่นขึ้นมาแก่นน้ำแข็งหมื่นปีก็ถูกพี่ดูดซับไปหมดแล้ว โชคดีเหมือนความโชคร้ายสินะ ตอนนั้นพี่เลยกลายเป็นอสูรหมื่นปี แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ พี่หาทางออกไม่ได้และติดอยู่ในถ้ำนั้น ทำแค่กินและนอนจนมีวงแหวนสีทองปรากฏบนตัวพี่ครั้งแรก และในที่สุดพี่ก็กลายเป็นอสูรเก้าแสนปี นั่นคือสัญญาณว่าพี่กลายเป็นอสูรแสนปีแล้วแหละ พี่ก็ทำเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูเหมือนพี่เพ้อฝันจะโตมาจากการกินและนอนอย่างเดียวสินะ แกรก ถึงจะเป็นการนอนแต่ก็เป็นการนอนที่ยิ่งใหญ่นะเฟ้ย เจ้านอนนานขนาดนั้นได้ไหมล่ะ ไอ้เทื่ออย่างเจ้ายังกล้ามาเซลข้าอีกหรอ มันไส้มันไส้เออโอ๊ยโอ๊ยข้าผิดไปแล้ว หลังจากนั้นออกมาจากถ้ำได้ พี่ก็ลอยอยู่ในทะเล ถึงพี่จะอายุเก้าแสนปี แต่ความสามารถในการต่อสู้ยังเทียบกับอสูรแสนปีไม่ได้ด้วยซ้ำ พี่เลยถูกอสูรแสนปีจับไว้ตอนมาถึงที่นี่ เพื่อที่จะหนีพี่เลยใช้พลังทั้งหมดล่ออสูรรอบๆเข้ามา สร้างสมรภูมินองเลือดขึ้นมาซะ แต่มันสู้กันไปจนเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ตกลงกันว่าจะแบ่งพลังของพี่กัน พี่ปล่อยให้พวกมันทำตามใจชอบอยู่พันปี มี Spirit Master เข้ามาในป่าชิงหลัวมากมาย แต่ไม่มีใครเอาชนะเจ้าอสูรตัวนี้ได้เลย พี่เลยตัดสินใจว่าจะฝึกฝน เพื่อเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแห่งนี้ แต่ในที่สุดพี่ก็เข้าใจถึงจิตใจของมนุษย์ ขนาดพี่งดงามและน่ารักขนาดนี้ ยังคิดจะจับกินได้ลงคอ ไม่ต้องห่วงนะ เมื่อข้าโตขึ้นข้าจะช่วยท่านล้างแค้นพวกมันเอง แต่สวรรค์ทรงเมตตาตอนที่พี่กำลังสิ้นหวัง วงแหวนสีทองวงที่สิบก็ปรากฏขึ้นบนตัวของพี่ ในที่สุดก็ได้เวลาที่พี่จะเปล่งประกายแล้ว และมีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับไอ้พวกอสูรแสนปีพวกนั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่ในตอนนี้ก็คือ ไปล้างแค้นคนที่มันรังแกท่านใช่ไหม เปล่า มันคือการเปลี่ยนชื่อเป็นหนอนเหมันเพ้อฝันต่างหากล่ะ เป็นชื่อที่งดงามสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ ปัง หลังจากวิ่งหนีมาจากอสูรพวกนั้น พี่ก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นสปิริตของมนุษย์ ด้วยความสามารถทางพลังจิตของพี่ พี่เลยตามหานักสู้เก่งๆไปทั่วพี่ อยากได้ระดับเจ้าแห่งภูต แต่น่าเสียดายที่เขาไม่เหมาะสมกับพี่ แต่ในที่สุดสวรรค์ก็บันดาลให้พี่ได้มาพบกับเจ้าในวันนี้ แต่พี่ขอบอกเลยนะว่าเจ้าน่ะอ่อนแอมากๆ พี่ผนึกเก้าจุดเลยนะ เพื่อให้เจ้าดูดซับได้น่ะ ข้าขอโทษครับ แล้วข้าจะพยายาม ข้าคิดยังไงถึงได้มาเป็นวงแหวนให้เจ้านะ ขอบคุณครับ พี่เพ้อฝัน แต่หลังจากฟังพี่พูดขนาดนี้แล้ว ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย พี่ไม่เคยฆ่าใครสักคนเลยหรอกครับ อย่ามาพูดแบบนี้นะ พี่รู้ว่าพี่น่ะเอาแต่หลับอย่างเดียว เออ พี่กลัวว่าเจ้าจะเข้าใจผิดนะจริงๆแล้ว พี่เจ๋งมากเลยนะ เจ้าแค่ไม่เข้าใจนะไอ้หนู ว่าพี่กำลังพาอนาคตอันเจิดจรัสมาให้เจ้า เพราะงั้นถึงพี่จะไม่เคย เออ พี่เพ้อฝัน ข้าแค่พูดเฉยๆไม่ได้หมายความว่าอะไรจริงจังหรอกครับ พี่คงคิดตื้นไปเองสินะ แต่ตอนนี้พี่ได้กลายมาเป็นวงแหวนของเจ้าแล้ว จะดูถูกข้าก็ไม่เป็นไรเชิญหัวเราะได้ตามสบาย เลิกไร้สาระสักที ข้าไม่ได้ดูถูกท่านเลยนะ ท่านน่ะคิดเองเออเองหมดแล้ว เพราะข้าเองก็อ่อนแอเหมือนกัน ท่านน่ะสามารถช่วยข้าต่อกรกับไอ้พวกที่คอยกดขี่ข่มเหงได้มากเลยนะ ข้าจะรับพลังนี้ไว้เอง ไอ้พวกที่คอยใช้แต่คมเขี้ยวรังแกคนอื่นน่ะไม่คู่ควรหรอก พี่เพ้อฝันอยู่ที่นี่มาได้เป็นพันปี โดยไม่โดนมนุษย์จับได้เลยเนี่ย คิดว่าท่านน่ะเจ๋งที่สุดแล้ว เจ้าหนูน่ารักจริงๆ เจ้าพูดถูกแล้ว พี่จะไม่ท้ออีกแล้ว เพราะพี่น่ะสุดยอด ใช่แล้ว สิ่งที่พี่กำลังจะให้เจ้าน่ะเป็นของขวัญชิ้นโตมากเลยนะ ครับ ฮ่าฮ่า ถึงแม้เขาจะอยู่มาล้านปี แต่ก็ไม่เคยมีจิตใจคดโกงเหมือนมนุษย์ เป็นจิตใจอะไรเดียงสาอย่างบริสุทธิ์ หนอนเหมันเพ้อฝันอสูรสายน้ำแข็ง และพลังจิตที่เก่าแก่ที่สุดในทวีป ที่ได้ตกลงไปในที่อันหนาวเย็นและฝึกฝน จนกระทั่งกลายเป็นอสูรล้านปี อะไรนะ สี่ทักษะหรอ ข้าสามารถมอบวิชาต่อสู้ให้เจ้าได้ด้วยนะ แม้ในตอนนี้อวีห้าวจะยังอ่อนแอ แต่เขาเลือกจิตใจอะไรเดียงสาและบริสุทธิ์ การเลือกอวีห้าวเป็นคู่หู อาจเป็นโชคที่ดีที่สุดในชีวิตเขาก็ได้ โอ้ ดูเหมือนปัญหาตอนนี้จะเป็นสะพานสีเทาอันนั้นนะ รูปร่างแบบนี้ และแสงสีเทาพี่สัมผัสได้ว่ามันเป็นเซอร์เบริตจากโลกอื่น ระดับของมันสูงมาก แต่พี่เองก็ยังไม่สามารถสัมผัสมันได้ แต่ไม่ต้องกลัว ถ้ามันตื่นขึ้นมาพี่จะปกป้องเจ้าเอง ข้าเป็นวงแหวนของเจ้าแล้ว อย่าหักโหมฝึกมากนักล่ะ ท่านแม่บอกว่าไม่มีใครก้าวแค่ก้าวเดียวแล้วไปสวรรค์ได้หรอก มันต้องไปทีละก้าว ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น และช่วยท่านล้างแค้นให้ได้ ตอนนี้เจ้าออกไปได้แล้ว คนสองคนรอเจ้าอยู่ อย่าไปคิดอะไรร้ายๆล่ะ สองคนหรอ ต้องเป็นอย่าเจี้ยเจี้ยแน่ๆ แต่ข้ายังคุยกับพี่เพ้อฝันอีกหน่อยนะ ท่านบอกจะเล่าเรื่องตลกเมื่อพันปีที่แล้วให้ข้าฟังไม่ใช่หรือ เฮ้อ หา ยังจะมีเวลามาฟังเรื่องตลกอีกหรือ เจ้ายังไม่มีวงแหวนน้ำแข็งเลยนะ เจ้าต้องไปหามันมาและแข็งแกร่งขึ้นเพื่อพี่รู้ไหม รับไปซะ เออฝันกระโดดเตะอะเดียวเดียวเปล่า ออกไปตามหาโชคชะตาของเจ้าซะ แสดงให้พี่เห็นว่าเจ้าจะเป็นคนแบบไหนกัน ว่าท่านแม่ข้าจะเป็น Spirit Master ที่เก่งที่สุดให้ได้ และข้าจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เฮ้อใจหายหมดเลย นึกว่าจะไม่ได้กินปลาย่างฝีมือเจ้าอีกแล้วซะอีก อย่าทำให้ข้าเป็นห่วงอีกนะ รู้ไหมถ้าเจ้าตายไปข้าจะทำยังไงล่ะ ในที่สุดเสี่ยวห้าวของข้าก็ตื่นสักที ห่วงแต่เรื่องกินหรือไงเจ้าน่ะ ข้าเป็นห่วงเขาตั้งหาก แต่เรื่องปลาย่างก็เก่งนิดหน่อยอะนะ อย่าทำอะไรแบบนี้อีกรู้ไหม เจ้าดูดซับวงแหวนของลิงตัวนั้นไปแล้วหรอ อยากจะทดสอบพลังดูหน่อยไหม ฟิง พลังวิญญาณของข้า มันเพิ่มขึ้นแถมมีวิชาผุดขึ้นมาในหูด้วย พี่เผลอฝันพูดจริงนี่นะ ฟุบ ท่านแม่เห็นไหมครับ ฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็ได้เป็น Spirit Master แล้ว เจ้าเห็นไหม เหมือนตาของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะเมื่อกี้ ว้า ข้าตื่นเต้นจังเลย เราสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังวิญญาณ ใช่คุณสมบัติของเจ้าหรือเปล่า แต่ทำไมตอนเจ้าดูดซับวงแหวนของลิง มันถึงกลายเป็นคุณสมบัติได้ล่ะ น่าแปลกใจจริงๆ เออ สปิริตของข้าคือ Spirit Eye น่ะ ถึงแม้มันจะผิดธรรมดาไปสักหน่อย แต่มันก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวแหละนะ เท่จังเลย ไม่อยากจะเชื่อ ถ้างั้นเราน่าจะช่วยหาวงแหวนที่มันเหมาะกับเจ้าให้ได้นะ พวกเขาคิดว่าข้าดูดซับวงแหวนของบาบูนปากสุนัขไปสินะ เพราะวงแหวนสิบปีเป็นสีขาว เขาคงไม่เอะใจอะไรมากหรอกมั้งนะ แต่จริงๆแล้วมันคือล้านปี วงแหวนล้านปี <laughs> ว่าแต่พวกเขามาที่นี่ทำไมกันนะ ข้าละไม่อยากจะเชื่อเลย ดูสิ เจ้าเลอะไปหมดแล้ว ดีนะที่เรามาทันเวลา เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าป่าชิงหลัวน่ะอันตรายขนาดไหน มันถึงเป็นเขตหวงห้ามไงล่ะ ข้าและเปยเปยเป็น Spirit Master ที่เลเวลค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้าอยากให้ช่วยก็บอกนะ เราจะปกป้องเจ้าเอง เสี่ยวหยา เจี้ยเจี้ย และพี่เปยเปย พวกเขาดูแลเอาใจใส่ให้ข้าดีมาก ข้าไม่ควรโกหกพวกเขา ความจริงแล้วข้าน่ะ โง่หรือเปล่าฮะ อย่าบอกพวกเขาเรื่องข้านะ เออ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกังวล แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อจากนี้ล่ะ ข้าตั้งเป้าหมายว่าจะเป็น Spirit Master มาตลอด แล้วหลังจากนั้นล่ะ เสี่ยวหวี่ห้าวจะมีพี่น้องหรือเปล่า ข้าไม่มีครอบครัวหรอกครับ มีแค่ข้าคนเดียว อืมเยี่ยมไปเลย เจ้าหมายความว่าไงนะเฮ้อ ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาเข้านิกายเราสิ เราจะต้องเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปให้ได้ บางทีวิชาของพวกเราอาจจะเหมาะกับเจ้าก็ได้ นิกายงั้นเหรอ นิกายของท่านชื่อว่าอะไรล่ะ นิกายถัง เราจะต้องแกร่งที่สุดในทวีปให้ได้ นิกายถังงั้นเหรอ นิกายถังนั่นน่ะหรือ ได้ยินมาว่าพวกเขาได้ตกต่ำลง แต่ก็ยังถูกจัดให้อยู่ในระดับสูง ผู้นำคนแรกคือผู้ที่ปฏิวัติการปกครองของทวีปนี้ ทวีปต้าหลัวเราน่ะ ดินแดนสุริยันจันทราได้รวบรวมทวีปเป็นปึกแผ่นได้เพราะถังซานเป็นผู้ก่อตั้ง แต่ในตอนนั้นนิกายถังเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป แถมถังซานเป็นผู้นำก็สามารถก้าวข้ามระดับเจ้าแห่งภูตไปสู่ระดับพระเจ้าได้ เสี่ยวหวีห้าวเจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับนิกายถังหรือเปล่า ข้ารู้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน ตอนนี้นิกายถังไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกสิ่งถูกช่วงชิงไป ข้าคือผู้นำและเปยเปยคือศิษย์เพียงคนเดียวของข้า นิกายเรามีแค่สองคน ฮะ เออ หลังจากเข้าร่วมนิกายถังแล้ว ข้าต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เจ้าต้องฝึกฝนให้หนักเพื่อช่วยเหลือนิกายในยามคับขัน นิกายถังน่ะ ยังไม่ถูกทำลายโดยสมบูรณ์หรอกนะ วิชาของพวกเรายังอยู่ และโรงเรียนที่ดีที่สุดอย่างเช็ค ให้ทุนการศึกษาเราทุกๆปีด้วย หากเจ้าร่วมนิกายเรา เจ้าก็จะได้รับทุนด้วย แต่เจ้าต้องพยายามให้หนักไม่งั้นเจ้าจะเสียทุนไปได้ การเข้าร่วมกับนิกายเราไม่ง่ายหรอกนะ เพราะถึงเราจะเสื่อมโทรมแต่เรายังต้องเป็นนิกายอันดับหนึ่งให้ได้ หากเจ้าปฏิเสธทีหลังเจ้าจะกลายเป็นกบฏ และข้ากับหังหยาต้องลงโทษเจ้าไม่ว่ายังไงก็ตาม ข้ารู้พี่เปยเปย แม้ข้าจะไม่มีครอบครัวและอายุยังน้อย แต่ข้าก็ผ่านอันตรายมามากมาย และข้าเชื่อใจท่านที่เล่าความจริงทั้งหมดของนิกายให้ ข้าฟังนั้นแปลว่าพวกท่านจริงใจต่อข้า ข้าจะเข้าร่วมนิกายถัง และช่วยพวกท่านกู้คืนชื่อเสียงและเกียรติยศกลับมาให้จงได้ ฟุบ ข้าศิษย์หัวหวีห้าว ขอคารวะท่านอาจารย์ หัวหวีห้าวเข้าร่วมนิกายถัง และเข้าไปในป่าชิงหลัวพร้อมกับอาจารย์หังหยาท่านพี่เปยเปย ระหว่างทางเปยเปยก็อธิบายวิชาของนิกายถังให้อวีห้าวฟัง วิชาลับแห่งสวรรค์ของนิกายถัง สามารถเร่งพลังวิญญาณให้พัฒนาได้ไวขึ้น มีทั้งฝ่ามือหยก เนตรวิญญาณสวรรค์เร้นลับ กรงเล็บมังกรกระเรียนเงาพูด ลวงตาและวิธีรักษาพิษ เปยเปยมอบยี่สิบสี่สะพานชมจันทร์ให้อวีห้าวเป็นการต้อนรับ เสี่ยวหวีห้าววิชาเนตรสวรรค์เร้นน่ะเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้วนะ หากเจ้าฝึกมันไปจนถึงระดับสูง มันจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากเลยล่ะ เพราะเจ้ามีสปิริตอายยังไงล่ะ เมื่อหวีห้าวไม่เข้าใจ เปยเปยจะอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด อวีห้าวฝึกวิชาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เปยเปยไม่ใช่แค่ใจดี แต่ยังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วย เขาเล่าให้อวีห้าวฟังทุกๆเรื่องราว ว้า อวีห้าวนับถือพี่ชายคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และชอบเขามากๆขึ้น อ่า บึงบึง สุดยอด ท่านจัดการมันได้โดยไม่ต้องมองด้วยซ้ำ แต่ข้าสามารถถูกไอ้ตัวนี้ฆ่าตายก็ได้ อาจารย์เสี่ยวหยาสุดยอด เดี๋ยวเจ้าก็เก่งเหมือนข้าเองแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าข้าเกลียดอสูรที่โจมตีมนุษย์ก่อนที่สุด ฟุบ เสี่ยวหยาระวัง ฮะ ตุ้ม อะไรเนี่ย ระวังนะ มีแก๊สพิษด้วย พิษเหรอ แย่ละสิ หัวข้าหมุนติ้ว เอ๊ะ ไม่ต้องกลัวเสี่ยวหวีห้าว อยู่ข้างหลังข้าไว้ ชิง ฟิงฟิง อาจารย์เสี่ยวหยา มีวงแหวนร้อยปีสองวง ที่เพ้อฝันกำลังสร้างลมเย็นๆขึ้นมารักษาแก๊สพิษ อยู่ข้างหลังข้าไว้ ย่า ปกป้องเสี่ยวหวีห้าว แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือเปยเปยที่ยืนอยู่ตรงหน้าข้า พี่ชายที่มักจะยิ้มแย้ม และใจดีกับเขาอยู่เสมอ ย่า ฟิงฟิงเป็นครั้งแรก ที่เห็นเขาโกรธ วงแหวนสามวง พี่คงอายุมากกว่าข้าแค่สี่ห้าปี แต่กลับไปถึงระดับนั้น วงแหวนร้อยปีสองวง และวงแหวนพันปีหนึ่งวง ฟิง นี่มันงูโรแมนติกนี่นะอสูรพันปีข้าอยากได้อยากได้ พันปีหรอก็ต้องแข็งแกร่งกว่าบาบูนะสิแกรกแกรก กรงเล็บมังกรอัศนี ตุ้ม ย่า ตุ้ม ฟุบ อึกชบ อสูรสปิริตตัวนี้แข็งแกร่งคงต้องใช้เวลาสักหน่อย พี่เปยเปยปกป้องข้าถึงสองครั้งแล้ว นอกจากฮัทแม่แล้วก็มีเขานี่แหละที่ปกป้องข้า ท่านพี่เปยเปยและพี่หังหยา ไม่ต้องกลัวนะ เราอยู่ที่นี่แล้ว น่าจะมีอสูรตัวอื่นอยู่แถวนี้ เราต้องปกป้องอวีห้าว ข้าจะยืนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ อึข้าข้าอะไรกัน พลังวิญญาณนี่มัน อวีห้าวหรือ ข้าจะช่วยพี่ชาย ข้าไม่ใช่คนไร้ค่าอีกต่อไปแล้ว